เย็นบ่น้ำ เฮ้ยสุดยอดปวดเหี่ยวได้หนิให้ลงมา
บอกพี่มาสินะวะ โอ้ยหัวเป็นจะตายน้ำ
ปวดเหี่ยวก็เลยลงมาอีหลีว่าความจริง <laughs> ไปเสือกัน
พ่อว่าน้ำเพื่อนฟ้อง
ก็สั่นก็บ่ลงมาแล้วเนาะ แม่นบ่ไอ้สาธิตข่อยก็ฮู้อยู่ว่าเป็นหยังเจ้าคือลงมาเจ้าปวดเหี่ยว
แน่ แน่ไอ้เจ้าก็เป็นคนจังสี
แม่นอยู่บ่ ของแท้นี่ ปวดเหี่ยวเจ้าก็ลงมาอุ้ยน้ำอุ่นดีเนาะ แบบฮ้อนมือฮ้อนๆน่ะน่าเนาะ มื้อคืนฝนตกด้วยค่ะ จริงจริงไอ้สาธิตเคยเล่นน้ำบ่
โว้ย
บ่ เล่นอยู่ไส แกงจุกานนี่บ่ อยู่พัทยาหน่อย
อยู่ปัตตานีก็เล่น
บ่อยู่สะมีคนเอาเจ้าอยู่บ่
เอาเนี่ย
<laughs> เกือบตาย
มันลึกมากนะคะ FC ลึกจริงๆ ดูดิ เนี่ย
ปวดคือหลาย
ความเป็นจริงเหรอ ความเป็นจริงพี่ยืนด้วย
<laughs>
จะได้พี่
อันพูดน่ะ <laughs> ขนาดไอ้สาธิตอยู่นะ
มีเก้าอี้ด้วยนะคะ
เออสิว่าให้
VIP
FC ทุกคนบ่ต้องเป็นห่วงเราเด้อค่ะเด้อ
VIP
อัน
เก้าอี้ใต้น้ำเกินไปไหม
มีเก้าอี้พร้อมเด้อค่ะเด้อ FC บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะว่าไอ้สาธิต <laughs> ย่านเฮ็ดบาปไอ้สาธิตนะคะมี
พี่แป้งครับ ไม่ ตกลงดำไม่ดำไม่ดำ
เก้าอี้พร้อมค่ะ ให้เรานั่งเรียบร้อยนะคะ เป็นเก้าอี้ปูนเรียบร้อยนะคะ ให้เรานั่งเรียบร้อยนะคะ
อย่าเอามาจับขาข่อยไหม โอ้
<laughs>
อันตรายเดี๋ยวนี้ไก่มาได้อ้วนเนี้ย โอ้ย
ไปคนละทางกันเลย
แขนเรากอซื่อๆ
เออแล้วเป็น แล้วตะคิวกัน
เออเรามากอให้เรากอเนี่ย
อ้วน
ผู้น่ะไปวนอีเคคุณน่ะไป
อย่าถึงตีนเด้อวน เอาหัว
<laughs>
สายบวก เออสายบวกครับ
ไอ้สาธิต
มาได้เลย
พาน้องๆไปนะคะมีแต่คนงามๆเลยค่ะมื้อนี้
งามแห้งงามมัน
เออมีแต่คนงามๆนะคะมา เร่งผู้ใดสาธิต
วันตื่นสวยควรนอนอยู่
เร่งผู้ใด มีกำลังออแอะแอะนะคะ
ตำรวจคุกนะคะทุกคนคุก
<laughs>
โอ๊ยหัว เคอุเอาอะไรเด้อ
คุกนะคะคุกนะคะ18 ปีนะคะบอ นี่ใจอีหนาหน่อยบ่ได้ดอกเจ้านั้น
ของฝาก
เดี๋ยวมันก็ห้องเพลงผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องเสื้อข่อยนี่ น้องแป้งสถานที่อุดรมีหม่องเที่ยววะท่องเที่ยววะจังหวัดอุดรมีหม่องใดแหน่
มี <coughs> สวนน้ำ
มีสวนน้ำมันธรรมชาติบ่เป็นแบบนี้บ่
มันมีอยู่เดียวที่หนึ่งมันเปิดใหม่แต่แปลก็ยังไม่ค่อยไปลอง แต่ว่าหมู่ว่ามีแต่ปลามีแต่หยังกระบอก
บ่อุดรบ่ค่อยมีน้ำเนาะบ่ค่อยมีน้ำตกบ่ค่อยมีน้ำแม่นจะเป็นพิพิธภัณฑ์โคกๆสากๆน่ะนะบ้านเชียงจังซี่น่ะนะ
แม่ส่วนมากมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ใช่ มันเพิ่งเปิดใหม่อยู่แถวโรงเรียนแป้งนะ
เออ อืม
แม่นสวยอยู่
แต่ว่าเขาอิหยังที่เฮ็ดขึ้นมันก็บ่ค่อยงามเนาะบ่คือจั่งซี้บ่คือแบบนี้ธรรมชาติของแท้นะคะ
ขนาดมารยาทได้เยอะเลย
ของแท้นะคะคุณนะคะ โดดต้นไม้อยู่ตามๆทางพุ่นก็มีนะคะ
เหรอ
แม่น
ใครวะ
โดดต้นไม้ตามๆก็มีนะคะ
ไอ้ดูเดียวไอ้อากูมาวะ เต็มมาเลย
ธรรมชาติของแท้นะคะ ธรรมชาติของแท้นะคะ
อย่าก็ค่ะ
FC หูยินเสียงแคนบ่เสียงแคนจากแม่นฉัน
ยังมึงยังมึงแบ่งยังมึง
อย่าใต้ดินน่ะอีดูว่ากาวขาลงไป
แป้งไอ้ซะที่ว่ายังเบิงมันเลิกส่ำใด
ไม่ มันลึก
<laughs> เจ้าอย่าไปได้ข่อยบอกเจ้าได้อย่าได้
ขอ
เออน้องแป้งว่าซ้ำนี่นี่ซ้ำนี่น้องแป้งว่า
อยากทายชมพู่อีก
ยืนพอดีเนาะน้องแป้งสูงเด้อสิบอกให้
เอือ
<laughs> น้องแป้งสูงเด้อ
ในพี่สาธิตลองยืนดิ
บ่มีไผเอาเจ้าซ้ำอีหนาหน่อยเด้อ
พี่ลองยืนดิถ้าสับกันบ่ยืนไหมสับกันบ่ยืนเออ พี่สาธิตเตียวก็แบบ ถ้าไปก็คือจม
<laughs> ถ้าไปก็คือจม
กูมีห้อง
ก่อนใส่เสียงแคนนะเฮา
ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องหกห้องเจ็ดห้องแปดห้องเก้าห้อง
ก่อนใส่เสียงแคนนะเฮา
เราไม่เป็น
อู้ยม่วนขนาดเล่นน้ำมันยังมีเสียงแคนให้ฟังอยู่เด้อค่ะ
ห้อง สองเลยขึ้นม.2แล้วจะบอกว่า ห้องสี่กูยิ่ง
ผู้ใดสมาเอาเก้าอี้ไม่เจ้าดีแท้เนาะ
อาจารย์กัน
โอ้
นี่อะไร
เออมีหอดมองพิงมองอันนั้นเลย
ถ้ามีสาวสองคนนางขาง
เออแจ๋วขนาด
กับแก้วเบียร์
ยังครับ
บุญนางขานี่พร้อมเด้นางขานี่น้ำเด้
เออ นั่งขาขึ้นห่างพร้อม
ม.2 จะได้เรียนพละกับครูน่ะนั่งแบบเนี้ยหนูก็ทำได้
เสียบ่จักว่าเสียได้นี่คุณ FC นั่งขาขึ้นห่างนะคะบ่ต้องเป็นห่วงเราเด้อค่ะบ่จอยเฮ็ดบาปเราบ่แม่นเด้อค่ะมีฮอดม้าหินอ่อนเด้อค่ะให้เราพิงเรียบร้อยนะคะตายแล้วบาดนี้ตอนคืนเมื่อจักสิเอาจังได๋คืนเมื่อเด้อตอน
ไปยังขาเรา
ลงมาเอาลงมาได้อยู่ม้าหินอ่อนนี่เอาตอนเอาคืนเมื่อนี่เอาคืนซอยกัน
ไม่ต้องคิดหรอก โอ้ยเอาหย่อไปไหวมองคอน
เอาอีจากลองวันนี้
เอาหย่อไปไหวปลายขวาน
เอาสองคนนี่เฮ็ดอีหยังกันนี่
ตายแล้ว
แค่นี้กันได้หนาว
ว้าย
โอ้ไม่ได้หยังกันนี่
โอ๊ย อีว่า
มึงมาปั๊บปั๊บโศกปั๊บเสา
เค้กยาเด้อเค้กเค้ก
มึงปั๊บโศกปั๊บเสาอีหยังกันอยู่นี่ แค่มึงเป็นผู้หญิงคือผู้ชาย เอลซี่เริ่มจะสงสัยแล้ว
อะไร เราเป็นกระเทย ถลายลงน้ำไหมเมื่อกี้
ลอยลอย ถ้าเพ้อคือจมนะคะ เบิ่งนะคะทีมงานทั้งคุณ ทีมงานทั้งคุณจะไปเทศยังกันนะคะหนาเคียงหนาเขียนเหลือเกิน มาเฟียนะคะ
ห้องกูเกือบตีแล้ว โอ้ย
กำลังหามุมถ่ายคลิปนะคะ
ดักจริต กูมีคลิป
มาเฟียเชนนะไอเชนนะคะ มาทำงานนะคะเขามาทำงานนะคะส่วนเรามาเที่ยวนะคะเล่นน้ำเฮา มาคือกัน เดนเล่นคือกัน ฝุ่นมาแล้วค่ะทั้งฝุ่น อีหนาหน่อยมาแล้ว
โผล่มาระยะไทยอยู่
นี่ เล่นมวยปั้มไม่ล่าอะไรสาธิตเนาะ เออ เล่นมวยปั้มไม่ล่าไอ้สาธิตว่ะ จัดไปเลย จัดไปเลย
เออว่าเสียดวนพี่ฝ่ายกับหมู
สบายค่ะเทิงทายเทิงเล่นน้ำนะคะ
เล่นแบบปึ๊กไม่ยังดี
แบบว่าหวานนะคะเย็นดีมากเลยค่ะ
กังกัง
ดูบรรยากาศทีมงานนะคะทุกคนเลยนะคะ มีความสุขค่ะอยู่น้ำนะคะ ไม่มีใครปวดเยี่ยวปวดฉี่เลยค่ะ เดี๋ยวจับก่อน3 4เอาท่าพยุนเกยตื่นเบิ้ง
ตายน้ำ
พยุนเกยตื่น นี่ค่ะพยุนเกยตื่นอีหลี
เขาว่าจะขอโทษผ่านแชทหรือว่าขอโทษ
ไปถ่ายไปนั่งห่างไอ้สาธิตนะไปแป้งผู้หญิงสองคนไปนั่งห่างไอ้สาธิตแล้วจะถ่ายรูปด้วย
เนี่ยยิ้มไปเปื่อยอยู่ หมดแค่กันวะ
เออนางขังเราเนี่ยแป้งเอาห่วงยางออกมึงก็จะทำท่าดูหลาย
ทัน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 เออที่น้ำเลย
<laughs>
เอาวะเหมือนเดิม
ไม่เป็นไร
เหมือนเดิมเนาะ
เนาะ
มือดาวไม่ประกาศ
ไปนั่งไอ้สาธิตย้ำให้ผู้สาวนั่งน้ำแน่
ว่าไปยังนูนั่งข้างล่างกันได้
พ่อนั่งข้างเราเนี่ยเดี๋ยวถ่ายหน้าจอกัน แป้งอย่าหัวไป3 4มองกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ให้คอนแทค คอนแทคลอยเธอเนาะ
3 4ไอ้สาธิตเฮ็ดหน้าแบบพอใจแบบสองคนน่ะนะ
แบ่งเอาละเอามือใส่ไรเรา
เออ สาม ไอ้เช่น3 4โอเค
ไอ้ให้โฟนนะเพื่อนนะ
ได้
ไอ้เสียนขอเลย
มา
ไอ้เนี่ย
แม่
เอาไปเอามือใส่
เอาเบอร์นั่งวันนี้
เราคือคุมผู้ชายอะไรเงี้ย
ใครเอาไปนุ่มเพชร
หน้าฟูไงบ่ อีหยังกูทั้งหลังอ่ะ เอาอีก
โอ้มันลื่นลงอ่ะ
เอาอีก โอเค
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามาให้น้องโอ้ยเอาไป
ถ่ายไปไม่รู้จะถ่ายไหม
ไปน้ำบ่เป็น
ดูสิ โอ้ยไงปันนี้ไว้ไว้น้ำมาเป็น
สิพยายามเสือแม่นบ่
เราต้องไปด้วยกัน
ไม่บายกู
อ๋ออ๋อ
กดติดตามต่อไปแล้วกัน
ไอ้จอยไอ้จอยเอาแซงขึ้นบ่
ก็จะต้องไปก่อน เอาเสียงเงินอยู่
แซงมันบ่ดำบ่คอบ่
วันก็ได้ เลย
เฮ้ยจอยให้รู้
ฝาก ช่อง น้องเค้กน่ารัก ในเรือ
เดี๋ยวครับ
ในเรือครับ
ฝากกด
ฝากกดติดตามกดแบบตะไคร้ ช่อง น้องเค้กน่ารัก ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย